จ้ามาเด้อค่ะมากินฮอทดอกนำกันจ้ะมันนี่เป็นฮอทดอกใส่เบคอนนะคะฮอทดอกพิเศษ เขาผสมเบคอนลงไปข้างในน้ำเนาะจ้ะทอดใหม่ๆฮ้อนๆนี่ค่ะตามด้วยน้ำจิ้มไก่ผสมกับน้ำจิ้มสุกี้จ้ะ พริกทอดและพริกสด พร้อมผักสลัดเนาะค่ะ น่าจะเอาอยู่นะคะ มา2 ทุ่มแล้วอยากกินนะคะ ไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นต้องลุกขึ้นมาทำเองนะจ๊ะลงมือลงไม้เลยจ้าจะกินลูกชิ้นฮ้อนๆ <coughs> ซิมขนม ซิมขนมมัน ขนมสั้น ไอเป็นตะนายชิ้นตอนเดียวตรงนี้นี่ บ่ถือโลกค่ะ ใส่พริกเลย ใส่พริกค้าไว้เลยนี่เห็นไหม แซ่บๆจ้ะ รุ่นนี้แซ่บๆใส่กรอบบ่เค็ม เนื้อแน่น เด้ง แซ่บสุดพลัง เนื้อเด้งมากจ้ะ พริกทอด ฟินเวอร์ ปกติเราไปซื้อมันจะเป็นไส้กรอกแบบ เนื้อนิ่มๆแล้วก็ จะออกเข้มๆ งานนี้ต้องยกความดีให้พ่อใหญ่ ว่าเมียบ่มากินน้ำเลยไปหาซื้อมาให้ลอง แซ่บของเราอยู่ สุดพลัง หนึ่งก้านพริกลงไปแน่น้ำหอมค่ะ หอมมาก พริกปุ่มบ้านเฮา ใส่ลงไปนี่เลย บ่มีเซเว่นอีเลฟเว่นอยากก็ต้องลุกเฮ็ดเนาะ เลิศเลิศเลิศ ไม่ได้เห็นเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่สตอกโฮล์มอยู่จ้ะ ไปนั่งกินกาแฟในหันละจ้ะตอนช่วงไปงานนั้น ในหลวง รัชกาลที่9เซเว่นในสตอกโฮล์ม เขาจะมีมุมให้เรานั่งกินกาแฟ กินอันฮอทดอกขนมปังอยู่จ้ะ ข้างใน แซ่บเวอร์ กินไปกับเข้ากันกับเกาไป ขั้น เมื่อกินยา งด แต่ยังหยอดและพ่นอยู่ พริกทอดพริกทอด เนื้อแน่นเด้ง ไม่เค็ม เต็มคำ มักที่สุดเซเว่นอีเลฟเว่นในสวีเดน เน็ตฟรี นั่งได้นาน <laughs> คือบ่มีบุเมืองมันใหญ่หน่อย น่าจะมีเนาะ เด้ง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  ฟินครับ มื้อนี้โทรไปถาม คัน ถามร้านไทย มีข้าวเหนียวบ่ข้อยอยากกิน กุ้งเหนียวลาบกุ้งเหนียวก้อยกุ้งเหนียว ป่นกุ้งเหนียวเนาะผักกำลังงามอ้อมบ้านแล้วไปเห็นมื้อนี้โอ้หดน้ำให้มันนะ ข้อยอยากกินเด้ว่ะ บ่มีข้าวเหนียวอยู่เรือน ต้องข้าวเหนียวคุยเขาแซ่บ เพิ่นมีแต่กระสอบใหญ่ ยกขึ้นบ้านมาไว้ เฮ็ดจั่งใดน้อกำลังคิดอยู่ ข้าวเจ้ามี ข้าวเหนียวบ่มีซื้อมาทิ้งไว้ห่าบีบีมันอยาก แม่ก็อยากเป็นลางยามคือกัน หมด สลัดหมด มื้ออื่น ไปโรงเรียน จะได้แวะซื้อ ตายแล้ว สิได้เป็นอีบ้าหอบฟางอีกแล้วมื้ออื่น เริ่มอันบ่ได้นั่นมันหั่นแล้วบัดนี้ กระทะมันร้อนแล้วก็เลยโยนลงไปแบบเคิงเลย อิ่มแล้วได้ล่ะเนี่ย อยากนำบ่ กินลูกชิ้นตรงนี้ พริกแห้งพริกทอด พริกสด ขาดบ่ได้สะระแหน่ สะระแหน่แล้วก็ ใบโหระพา เข้ากันคัก บักแตงเนาะ กะหล่ำ แซ่บเวอร์ ไปหมู่มื้ออื่น เฮ็ดแล้วบ่ได้กินดอก นี่แหละสาเหตุหนึ่งแม่น้อยบ่อยากเฮ็ดขนม แม่น้อยเป็นคนบ่กินขนมหวาน ซิมตอนนี้น้อยหนึ่งเนี่ย ไอ้แคลกแคลกแคลก แซ่บ อยากกินน้ำบ่ เครื่องมันแล่น <laughs> ไปแล้วจ้ะ เมื่อยนะเมื่อมือนะมื่อนี้ เฮ็ดคลิปขนมสั้น เฮ็ดคลิปอัน องค์พันข้อกาบ แพนเค้กแบบอบใส่ฮอทดอก สไตล์ไทยใส่กะทิแทนนม ใส่น้ำมันพืชแทนเนย อัดคลิปกินข้าว อัดคลิปกินฮอทดอก40เมื่อยอาลาไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะ ชอบเมนูไหนลองจัดทำดูนะคะลองทำดูนะคะขนมชั้นนิ่มมาก หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ